สวัสดีครับวันนี้ยกผมนะครับสร้างไปวันนี้มี Toyota Revo มันมาเปลี่ยนเขา header ไหมนะครับหรือว่าเขาไอเสียนะครับอ่ามาเบิ้งตัวนี้ที่เป็นงาน Flex นะครับงานรอขึ้นใหม่นะครับบ่มีห้อยเสียมห้อยหยังนะครับซึ่งเป็นหยังคือได้เปลี่ยนเอาอ่าเริ่มเอาให้ลูกค้าเบิ้งอันเก่านะครับมันเป็น header เก่านะครับเป็น header ติดรถมาน่ะซึ่งลูกค้าเปลี่ยนใช้โบสามพันนะครับแปลงหน้าแปลนนะครับมันได้ตัดเสื่อมนะครับซึ่งมันแตกห้อยเสื่อมมันขาดมาบานลูกค้าเพิ่นก็เลยแจ้งเปลี่ยนเดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้ครับซึ่งเขาไอเสียตัวนี้นะครับมันเป็นเขาเดิมนะครับลูกค้าซึ่งลูกค้าไปใส่โบสามพันมามันก็เลยได้แปลงนะครับตัวใหม่สี่สิเปลี่ยนงาน Flex งานตัวนี้งานโลขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับสำหรับรีโวผมแนะนำนะครับซึ่งใส่ตัวนี้จบกว่านะครับบ่มีปัญหาที่หลังแน่นอนตอนนี้ก็ติดตั้งเซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเขาไอเสียรีโว อ่าปกติดีนะครับ
ตอนนี้ก็ออกมาลองรถลูกค้านะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเขาไอเสีย แล้วก็ได้ถอดเทอร์โบนะครับ ก็จะออกมาตั้งบูทใหม่ จะตั้งไว้ให้บ่เกิน สี่สิบ ปอนด์นะครับ สามสิบห้าหาสี่สิบกำลังพอดี เทอร์โบปากซีซี เป็นจั่งใดช่างปาย บูทหลายบ่
พอดีครับสามสิบห้าเกือบ สามสิบห้านิดๆครับไปเกือบไปหาสี่สิบนี่นะ
ฟังจากเสียงอาจสิแรงดันบ่ค่อยดีนะครับ อาจจะมีร่วงแหน่นิดหน่อย สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ งานเปลี่ยนเทอร์โบ หรืองานแก้สามารถสอบถามได้นะครับ เข้ามาทางร้านได้เลยนะครับ ร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวารินทร์ครับผม